ຕອນນີ້ກໍເອົາມາຮອດສວນ ມາໂບບວ່າຊິເອົາ ກະມັນທັນໄດ້ເຍີ ກຳລັງເປັນ ເປັນແຕ່ນ້ອຍເທົ່າໃດ. ມາໂບບກະນະ ສະກະລາມຂຶ້ນຄ້າງລະເປັນເດ້. ເຮົາຊິເອົາຜັກ ເອົາແກງໃສ່ຂຽດກະ ຊິເຮັດແກງເອົາຂຽດເຮົາກະ ດອກຜັກບານມາລະ. ຜັກກາດມີຢູ່ນີ້ຫັ້ນ ແມ່ນ້ອຍຕັດຄັນສົ້ມມາແລ້ວ ແບບມັນແກ່ມັນເຍີມາແລ້ວກະ ມັນເປັນແມ່ເປັນເພ ເຮົາກໍຕັດ. ມະໂຖເຮົາກະບໍ່ທັນໄດ້ເປັນດອກ ກຳລັງເລີ່ມຊິເປັນດອກ. ດຽວເອົາຜັກໂບ້ກ່ອນ. ລົ້ມແລ້ວນີ້ກໍລົມພັດຫັ້ນນະ ຈະລົ້ມຜັກນະ. ນີ້ ດອກມະໂຖ ບໍ່ງາມທຸກຄົນເອີຍ. ມະໂຖເຮົາກໍມາແຕ່ງກໍແຫ້ງກະເຕັກ ບໍ່ລາມຮອດຄືຊ້ຳ ແບບ Larnoy ກໍບໍ່ໄດ້ໂຄປະເລີທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຫາຝຸ່ນຫາໄປເລີຍເຊີນະ. ມະໂຖກຳລັງເປັນດອກ. ເອົາຜັກກ່ອນ ເອົາຜັກຂຶ້ນໄປແກງໃສ່ຂຽດກ່ອນ. ຜັກອັນນີ້ກະມັນແບບເຫຼືອງໆເລີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາຝຸ່ນໃສ່ມັນ ມັນເຫຼືອງລະ. ຜັກໂບ້ໂຕນີ້ກຳລັງຂຽວ.
ນານແກ່ມັນຫ້າວ.
ສາກະອາບນ້ຳແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໜາວແຮງວັນນີ້ນະ ສາຜົມພ້ອມ ຜົມກໍຍັງທັນໄດ້ແຫ້ງຊ້ຳ. ປົກກະຕິຫັ້ນສາກາງເວັນ ແຕ່ກາງເວັນບໍ່ວ່າງ ກໍເລີຍສາກາງຄືນ. ຊິໄປຫາເຮັດກິນກ່ອນບັດນີ້ນະ ເຕົາໄຟຍັງບໍ່ວ່າງທຸກຄົນເອີຍ. ນ້າສາວຍັງຈັກນ້າສາວເຮັດກິນພຸ້ນ. ຂຽດເຮົາກະທຸກຄົນເອີຍ ໂທະເອົາກ່ອນ. ນີ້ ຂຽດນາ ຂຽດນ້ອຍ ຂຽດຕາໂອດປົນກັນ. ຕຸ້ຍຄັກອີ່ຫຼີກະຕັນ ຂຽດນາເຍີ. ດຽວໃສ່ກ່ອນ ເຮົາຈະໃສ່ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໃສ່ຂຽດນາກັບຂຽດ ບໍ່ໃສ່ແຕ່ຂຽດນ້ອຍ ໃສ່ໝົດກະຫັ້ນກະ. ຄ້າງໝໍ້ໄວ້ກ່ອນ ພໍດີເຮົາໃສ່ຂຽດແລ້ວກະນ້ຳຟົດ. ໃສ່ຂຽດກ່ອນ. ໜາວອີ່ຫຼີ ລົມນະຕິວໆຢູ່.
ໂອ້ ນ້ຳກະຟົດພາງໆແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຮ້ອນລະ. ຂຽດເຮົາກະໃສ່ແລ້ວແລ້ວ ເອົາລົງກ່ອນບາດນີ້. ນີ້ ຕຳເຂົ້າເບີໃສ່ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ຂຽດເຮົາກະເປື່ອຍລະ. ຂຽດເຮົາກະເປື່ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ນີ້ ໃສ່ເຂົ້າເບີກ່ອນບາດນີ້. ກ້ອຍນ້ຳຈົນແຫ້ງ ໄປເອົາຜັກກີສົ້ມກິນນີ້ນະ. ໃສ່ເຂົ້າເບີຫຼາຍ. ຜັກກີສົ້ມເຮົາກະ ຜັກກີສົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະດອກຜັກກາດ ຜັກໂບ ຜັກຫອມ. ໃສ່ຜັກກ່ອນ.
ແຂງຂາປູມັນນັ້ນແຫຼະ.
ເປື່ອຍພີ່ເລືອກຂຽດເສີ. ໄຂມັນກ່ອນ ເຖິງເຕີບແລ້ວ. ໂອ້ <laughs> ອາຍຕຸດທວນຊິ. ແກງຂຽດໃສ່ດອກຜັກ. ເປັນຕາແຊບຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນ? ດອກຜັກກະບໍ່ທັນໄດ້ເປື່ອຍໄປເລີຍ ພໍດີຊ່ຳນີ້ນະ. ສຸກແລ້ວ. ບໍ່ເຫັນນະ ມັນອັນນັ້ນນະ. ແກງຂຽດຊ່ຳດຶກ.
แกงข้าวนำกันนี่ มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกัน กินกับแกงเขียดซื้อดอกผัก
โอ้ขาดต้น
เอาเล่งกับขาตัวละแซ่บบ่เล่ง
ครับ
ข้าวนำกันได้ทุกคนเอ้ย
แม่เฒ่าละน้อยนะกินก่อนนะคนกินแล้วก็
อ้าย
เข้านอนและหนาว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักคักคัก
กินพวกมอนฟอนพวกเมา
กินฮ้อนยามหนาว คือแซ่บ
แซ่บ
อันโคแล้วก็ไอ้กินเห็นนะพูดจักพี่เขา หนาว
เสียงด้วยเสียบ่
ชิมไหม
ไปโคอะไรแค่นี้อะไร
แซ่บ เข็ดโขมาเป็นแน่
ไปโคเอาฮอนะคำประชันนะ
เมละน้อยน่ะไปงานแจกเขาเจ้ายังบ่มาทุกคนเลยสองมื้อนี้ มั่นใจแต่ตรงเห็น ไปหมู่บุญ
อืม
แซ่บคัก
สามโมงอีกปะ
ไปเถอะ
สามโมง
ผมบ่ฮู้กันจำเนาะ
ทอนผักอันนี้ก็ได้ เก็บเลย ทอนผักเร็วอันนี้
ดอกผักกาดส้ม นางสาดไปหรือนางแป้งก็ได้
มาเฮ้ย
เออก็ได้นั่งเลยเนาะ
บ่ได้หนาวถึงขนาดนางสัตว์
มันเย็นปาตีน
ขอชุดลุก แซ่บแล้ว
บ่ได้กินแกงเขียดมื้อนั้นกะหมกเอามื้อนั้น
แล้ว อืม
มันมีจะง่อย
พี่จะงอย
บ่ว่า
อ๋อกินไข่
ปีปี
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะทุกคนเอ้ย ยังบ่ทันนอน <laughs> หลานมาลิ้นน้ำทุกคนเอ้ย ตักประมาณจักหน่อยพุ่นละจังนอน
ตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วเนาะทุกคนหาก็ตื่นนอน สบายดีดีตอนเช้าทุกคน อากาศมื้อนี้ก็คือหนาวแรง เฮาก็บ่มีเพลอหลายทุกคนเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละเวเฮาแต่ละมื้อ มาดังไฟก่อน สู้กับความหนาวคือเก่ามื้อนี้ก็ หนาวคู่มื้อคู่มื้อ ตอนนี้ก็บ่ทันได้แจ้งนะคนเอ้ย 5 โมง ติดแล้วไฟเฮาก็ ค้างหมดข้าวไว้แล้วก็ได้เฝ้าทุกคนเลย ถ้าไปปะไฟหาจะมอด เพราะเฮาดังฟืน ข้าวสุกละจั่งไปหดผัก
ล้างแต่เช้าแล้วก็หนาวจนเจ็บปลายน้ำก็
ล้างถ้วยแล้ว เบิ่งก่อนทุกคน ข้าวเฮา โอ้ พอสายแล้ว ไปใส่ข้าวก่อนบัดนี้ ได้รับอายอุ่น <laughs> อายอุ่นจากข้าวเหนียว ข้าวเต็มหม้อ นึ่งขนาดสุก ต้มน้ำร้อนให้แม่เฒ่า ซอยข้าวแล้ว แล้วกะมาหดผัก เป็ดไก่กะ Larnoy บ่ได้เกือทุกคนเอ้ย น้าสาวเกือ เดี๋ยวไปต่อท่อก่อน ช่างต่อท่อมา น้องน้ำเต้ากำลังลามคือ บรรยากาศยามเช้าในช่วงฤดูหนาว อันนี้ผักน้าสาวทุกคนเอ้ย ผักน้าสาวก็บ่ได้ดีได๋ บ่งาม น้าสาวบ่ได้โค ของน้าสาว น้าสาวหดแล้วตอนแลงวานนี้ Larnoy หั้นตอนแลงวานนี้น่ะ ก้นมันต้น เสียหญ้า แล้วก็บ่ได้หด เที่ยวตอนเช้า เริ่มอบอุ่นได้แล้วทุกคนเอ้ย แสงแดดมาละ อันนี้นั่นผักกาดหมี ผักกาดหมีโหย แล้วก็ผักบงมาปลูก ซึ่ง Larnoy ปลูกวานนี้ทุกคนเอ้ย ยังบ่ทันได้ออก ตอนนี้ผักเฮากะหดแล้วละ บัดนี้ Larnoy ก็สิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนทุกคนเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชม มาเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย